ไปชั้นหนึ่งมีลิฟต์หรือเปล่า
ป้ายมีบอกค่ะลิฟต์อ่ะป้าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอคะ
แล้วร้านข้าวอยู่ไหนแล้วตรงไหน
นั่นไงคะป้าป้ายตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
จะได้เจออาจารย์นิดากี่โมงอะ
ป้าถามโน่นถามนี่หนูไม่มีเวลาตอบคำถามป้าค่ะคนไข้หนูเยอะแยะเลยนะคะป้าป้ามาถามถามถามเงี้ยถามอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
เอ็กซ์เทิร์นศัลยกรรมสายเอ ติดต่อ อี อาร์ ด่วนค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะป้า
มาหาอาจารย์นิดาจ้ะ
นัดไว้หรือเปล่า
ไม่ได้นัดจ้ะ
ขอชื่อนามสกุล
เล็กนก ใหญ่โตมหาศาล
ไม่มีข้อมูลแล้วนะคะป้าไปกรอกประวัติตรงชั้นหนึ่งก่อนนะคะ
ไปชั้นหนึ่งกรอกประวัติไปวัดความดันทำไมมันเยอะจังแล้วไปชั้นหนึ่งมีลิฟต์หรือเปล่าหนู
ค่ะ ค่ะ ป้ายมีบอกค่ะลิฟต์อ่ะป้าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอคะ
แล้วแล้วร้านข้าวอยู่ไหนแล้ว
ป้ายค่ะ
ก็ก็ก็ยังไม่เห็นนะนะ มันต้องมา
นั่นไงคะป้าป้ายตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเขียนตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วลูก
เกือบเกือบบ่ายสองแล้วค่ะ
แล้วจะได้เจออาจารย์นิดากี่โมงอะ
อ๋อป้าคะป้าดูเวลาด้วยค่ะ ป้ามาเวลานี้ก็ต้องรอนานหน่อยนะคะป้าแล้วป้ามาถามถามถามเงี้ยมันจะรู้เรื่องไหมคะ
มันยังไม่รู้เรื่องมันถึงถามนะลูก
โอ้ยป้าคะหนูไม่มีเวลามาตอบคำถามป้าขนาดนี้นะคะ ถ้าป้ายังไม่เข้าใจอ่ะ ป้ากลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ไปบอกญาติป้าให้พาป้ามาหาหมอใหม่นะคะ
ยิ่งเสียเวลาใหญ่นะ
หนูไม่มีเวลาตอบคำถามป้าค่ะโอ้โหคนไข้หนูเยอะแยะเลยนะคะป้าป้าถามโน่นถามนี่ โอ้โห ถามอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้แล้วถ้าป้าไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะป้าไปที่ชอบที่ชอบนะคะป้า
หนูทำไมพูดแบบนี้ป้าชอบที่นี่ ตรงนี้ชอบแกก็ชอบตรงนี้เหมือนกันแหละตัวกู
อยู่ตรงนี้นี่เองเขาตามหาให้ทั่วโรงพยาบาลเลยค่ะเอาชุดพยาบาลมาใส่เล่นอีกแล้วหมอบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ขโมยชุดมาเล่นเดี๋ยวหมอพาไปทานยานะอันนี้คอหมอหมอขอคอหมอ
บอกแล้ว
จะเล่นก่อนนะหมอ
ถ้าดื้อ หมอจะไม่ให้ออกมาเดินเล่นไม่ให้ออกจากห้องนะหมอจะลงโทษนะ ไปทานยาไปกินยากับหมอก่อน